เอาละครับวันนี้เราอยู่ในเกม Grounded สองนะครับ ใน part part นี้เนี่ยเราจะไปสำรวจ map กันต่อนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปเราต้องดื่มนงดื่มน้ำอะไรให้พร้อมนะ จุดที่เราจะไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปโซนที่เป็นโซนไอศครีมเนาะเป็นโซนนี้นะครับทุกคนอ่ะมาไว้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไม่ต้องหลงเนาะไปก็ระหว่างทางก็ต้องเก็บเห็ดไปก่อนนะทุกคน ต้องกินเห็ดอย่างเดียวนะทุกคน แล้วก็โซนนี้มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะทุกคนเห็นไหม มีแมงมุมอะไรอย่างนี้ด้วย คอยหลบๆหน่อยก็ดี คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องการที่สุดเลยก็คือพวกตระกูลเบอร์รี่นะ บางอย่างเนี่ยเราสามารถก็คือต้องใช้เป็นพวกค้อนหรือขวานอะไรเงี้ยระดับสองเนาะ แล้วเบอร์รี่เนี่ยมันจำเป็นที่ต้องเอามาอัปเกรดไง มันต้องเอามาอัปเกรดพวกค้อนหรืออะไรเงี้ย ก็เลย part นี้ก็เลยจำเป็นต้องสำรวจ map
Irregular covalent S M P I four two Z particles.
เพื่อจะไปหาเบอร์ รี่นั่นเองนะทุกคน แต่ก็ต้องระวังระวังหน่อย โอ้ยไหนอยู่ไหน อยู่ไหนจ้าไอ้หนุ่ม โอ้ยโอ้ยไอ้ตัวนี้ตัวแรงลบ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 แมลงตด โอ้โหโหดจัดไอ้นี่บอกเลยโอ้ยดูดิ โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โซนนี้อันตรายมากทุกคน อันตรายมาก ตรงนั้นมีลอแซนนะครับทุกคน ในนี้น่าจะมีแมงมุมแน่นอน อ่ะอ่ะเดี๋ยวแวะหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน แวะตรงนี้หน่อยเพราะว่ามีลอแซนนะครับทุกคน ตอนนี้คือผมอ่ะเอาลอแซนเนี่ย ไปซื้ออะไรเยอะแยะมากมายแล้วนะ โครงสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาลอแซนในการซื้อนะครับทุกคน ก็เลยต้องจำเป็นที่ต้องเก็บโลแซนด้วยนะครับโหนี่ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ก็ขึ้นทางอื่นสิเนาะ เดี๋ยวเราลองดูรอบๆก่อนนะครับ มันน่าจะมีทางขึ้นแหละ ต้องมีทางขึ้นต้องมีทางขึ้น ขอแวะหน่อยนะครับทุกคน แวะหน่อยแวะหน่อย ตรงนี้มีนั่นไง ไหนอยู่ไหนหนุ่มพ่อหนุ่ม อยู่ไหนก่อน โอ้โอเคตัวนี้เหรอ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอานี้ดีกว่า ดับคู่ ดับคู่นะครับทุกคน เฮ้ย หนีหนีพ่อหนุ่มจะหนีไปไหนพ่อหนุ่ม อืม ว้าย นึกว่ามีตัวแมงมุมยักษ์อะไรอย่างนี้นะกลัวมากเลยถ้ามีแมงมุมยักษ์ผมหนีเลยนะทุกคน เพราะว่าอันตรายมากนะครับแมงมุมอ่ะ เหมือนว่าตรงนี้จะขึ้นไม่ได้นะครับแต่ว่า raw sand ดันอยู่ข้างบนด้วยสิ อยากจะได้ขอเสียเวลานิดหน่อยนะครับทุกคนตรงนี้อ๋อขึ้นตรงเห็ดนี่ไงเราจุกไปตรงนี้อ่าแล้วก็จุกมาตรงเห็ด แค่นี้ก็น่าจะได้แล้วใช่ปะ เอ้ยถึงมาโอเคถึงนะครับทุกคน โอ้โหห้าร้อย raw sand โอ้โห คุ้มค่ากับการที่แบบ แวะทางอะไรมาเก็บนะ เพราะว่าเป็น raw sand ใหญ่เลยนะทุกคนขนาดใหญ่เลย ไปกันต่อนะครับทุกคนตอนนี้ บ่ายโมงแล้วนะครับทุกคนเราอาจจะต้อง นอนกลางป่านะคืนนี้ จำเป็นต้องนอนกลางป่าแน่นอนเพราะว่า เราเนี่ยอันตรายนะครับทุกคนตรงนี้ตรงนี้มีอะไรโอ้ยบั๊กเหรอ เอา เอาเจอยุงทุกคนเฮ้ยไม่สู้โอ้โหเจ็บเจ็บโอ้โห โอ้ยโอ้ยน่วมโอ้โห มดเรา โอ้โหตาแดงเลยตาแดง โอ้มาโซนนี้แล้วบอกเลยนะครับอันตรายเป็นเท่าตัวเลยตรงเนี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้คือเกาะเราเนี่ยยัง เป็นแค่เกาะมดนะครับทุกคน เราก็เลยต้องจำเป็นนะครับทุกคนเพื่อจะมาหาเบอร์รี่เพื่อคราฟเกาะใหม่ๆนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคไปกันต่อนะครับทุกคนไป จุกๆเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้โดนยุงต่อยประมาณทีหรือสองทีนั่นแหละ ตรงนี้มีอะไรหมากฝรั่งนะ สำหรับหมากฝรั่งนี่ต้องใช้ ตัวขุดระดับสองใช่ปะ ระดับสองอ่ะ ไอ้หนุ่มโอ้โหไอ้หนุ่ม สามเลยเลยหนุ่ม ตรงนี้มีห้องแลบนะครับทุกคน เดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนกันแล้วกันอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเก็บไปหนึ่งตัวนะครับทุกคน หิวเลือดด้วยหิวเลือดด้วย นี่ไงเจอแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
No! Buggy's barely holding on.
เอ้ยมึนดิ เอ้ย เอ้ยเอ้ยโดสดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูลืมดูเลือด เลือดนะครับทุกคนเลือด เฮ้ยอืม หิวก่อนหิวก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หิวก่อน ต้องหิวก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าการที่จะสู้อย่างนี้บอกเลยนะครับ อันตรายมากเนาะ อ๋อโอเค ในที่สุดสงครามก็เสร็จสิ้นนะครับทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าเราต้องพกยามานะครับ เนาะ เดี๋ยวเราจะไปบุกไอ้ตรงนี้นะครับเนาะตรงห้องแลบรู้สึกว่ามันจะมีไอ้ตัววิจัยอยู่นะตรงนั้นอ่ะ ขอนี่ ก่อนนี่สแกนก่อนดิ
This counts as research, right?
เป็นศูนย์วิจัยนะครับแล้ว ก็
Another one for the compendium.
อันนี้แพ้ทุบ อ่าโอเคนี่ก็แพ้ทุบอยู่แล้ว เป็นตัวเล็กตัวน้อยใช่ปะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราอาจจะต้องฮิวเลือดกันก่อนนะครับทุกคนก่อนที่จะไปสู้รบตรงนี้เราต้องฮิวเลือดให้พร้อมอ่ะ พร้อมยังอีหนุ่มพร้อมยัง อ่ะโอเค
Yeah.
ก็อาจจะต้องเอามดไปเป็นตัวแท้งนะครับทุกคน อันดับแรกเราจูมันก่อนเลย นี่ไงมา แพ้ทุบใช่เปล่า
Oh no! Boogie's barely holding on.
แพ้ทุบใช่เปล่า ไอ้หนุ่ม โดโซดอะครับอ่าเก็บ ได้ชิ้นส่วนลายๆมาโอ้โห นั่นมีตัวใหญ่นะครับทุกคนตัวใหญ่มาก
My buggy is not faring well. Companion has fallen. The battle won.
มืดไปดีอ่าโอ เค
Knight looked for his wounded steed.
เก็บนะครับ แล้วก็ฮิวเลยนะ
Shh, it's all right.
ตัวเล็กฮิว
I'll take care of it.
เออเหมือนตัวนี้เนี่ย มันจะได้ตัวชิ้นส่วนที่เป็นไอ้นี่นะเนี่ย ค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่เก็บไว้ตรงนี้นะครับทุกคนเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นเหมือนเสาสัญญาณนะที่เป็นการรบกวนไอ้พวกนี้แหละอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะครับทุกคนใกล้จะมืดละไม่เป็นไร ตัวนี้มีศูนย์วิจัยนะครับแล้วก็ อ่าเราไม่ต้องเรียนรู้อะไรเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่มีอะไร เหมือนว่าตรงนี้เนี่ยมัน ให้เราเหมือนว่ามาซื้ออะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็มี ตรงนี้โอ้โหมีธนูทุกคน โอเคเก็บเสร็จละ เหมือนว่าข้างล่างจะลงไปต่อได้นะ ก็อยู่ในประมาณห้าโมงละ อาจจะ ต้องอยู่ในนี้กันก่อนใช่ไหม แล้วก็อ่ะโอเค โอ้โห อันนี้มีลูกดอกนะครับทุกคนเหมือนลูกดอกที่ ใช้กับอืมน่าจะมีธาตุเย็นนะเนี่ยธาตุเย็น ลูกดอกเย็นอ่ะใช่ป่ะ ต้องเก็บให้หมดนะครับทุกคนเพราะว่าสำคัญมากคือบางตัวเนี่ยมันแพ้เย็นไง แล้วก็นี่มีถุงเลือดเอาไปด้วยโอเคโอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะครับทุกคน
Yeah.
ไปกันต่อไปกันต่อ
Astonishing.
เราต้องเก็บเห็ดละทุกคนเพราะว่าเหมือนว่าอาหารเราหมดนะเบอร์รี่เหรอเบอร์รี่น่าจะอยู่โซนนี้หรือเปล่า นะเราอาจจะต้องอยู่ในรอบๆถ้าเราเข้าไปตรงน้ำแข็งนี่ไม่ได้นะครับเพราะมดเราเนี่ย จะปิ๊งปิ๊งกลับบ้านไปเลยนะครับทุกคน นี่ไงเบอร์รี่ป่ะ เฮ้ยนี่ไงสวนเบอร์รี่ทุกคน เจอแล้ว
Whoa, hey, stop right there! Those berries are mine! Mine! Do you get that? And, and stay the hell away from my soldiers.
นี่เบอร์ รี่อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนว้าว โชคดีมากเลยเจอสวนเบอร์รี่
They're on guard duty. And don't try.
อ่ะโอเคเราต้องหลับต้องนอนอยู่กลางป่านี่แหละทุกคน อ่ะโอเค เดี๋ยวใส่ใบไม้เข้าไปอ่ะเรียบร้อย
Feat of miniature engineering, that one.
เหมือนเราจะไม่ได้ save จุดเกิดนะ เอานะ อืมอ่ะโอเค save จุดเกิดกันก่อน นอนได้เลยเนี่ยอ่ะนอนไปเลย ตื่นมาอีกทีประมาณหกโมงเช้านะครับทุกคน เอาเก็บไว้ในนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องฟาร์มเบอร์รี่กันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้คือเราเจอสวนเบอร์รี่นะครับ คือจะพยายามเก็บไปให้ได้เยอะที่สุดเนาะสำหรับตัวนี้เป็นเบอร์รี่ สีม่วงใช่ป่ะ อยู่จุดนี้นะครับทุกคนถ้าใครหาไม่เจอ เนี่ยเจอแล้วทุกคน เพิ่งเจอแล้ว นี่ โอ้ยมันปล่อยอะไรอ่ะ เออ เอาดิ
My troops will pay you a visit. I hope you'll put up a fight.
โอเคครับในที่สุดก็มาเจอศูนย์เบอร์รี่แล้วเดี๋ยวเราจะทำการฟาร์มให้หมดตรงนี้ ทำการเก็บมาให้หมดนะครับทุกคน อ่าโอเค จำๆเลยเพราะว่าเราจะต้องทำการเก็บมาให้หมดแล้วก็ เพื่อ ไม่ต้องมาอีกรอบนะเพราะว่าในโซนนี้ค่อนข้างที่จะ อันตรายอยู่ ศัตรูเยอะอันตรายมากอ่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะฟาร์มก่อนนะครับทุกคนเนาะ โอเคในที่สุดก็ฟาร์มพอละเนาะ ก็ได้ประมาณร้อยสี่เลยเนาะทุกคน ถือว่าเยอะแยะมากมายละ เหมือนว่าตรงเนี้ยผมฟาร์มเกือบเกลี้ยงแล้วนะเหลืออีกไม่กี่ลูกเนาะ
Around.
เดี๋ยวเราจะไปเก็บไอ้ที่พักของเรานะครับทุกคน แล้วก็เราก็จะเดินทางไปสำรวจที่อื่นกันต่อ คือเราอะจำเป็นต้องเก็บไอ้ตรงนี้นะครับทุกคน เบอร์รี่นี่คือผมเก็บทีเดียวแหละแล้วก็ไม่มาละในสวนเบอร์รี่อะนะ ถ้าเกิดว่าไม่พอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ในจุดนี้นะครับ แล้วก็เก็บของมาด้วยนะครับ นี่คือสุดแมปแล้วนะ สุดแมปละโอเค เดินต่อไปกันต่อ แล้วก็ตรงนั้นเหมือนมีอะไรดุกดิกดุกดิกนะตรงนั้นอ่ะ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้เราจุกเลยนะกลับบ้านเลยจุก ยาวๆ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เอาเว้ย แมงมุมแมงมุม แต่ตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย
This counts as research, right?
แพ้เผ็ดเหรอแพ้เผ็ดเหรอ
Whoop.
ไว้ก่อนไว้ก่อน เราไม่อยากจะยุ่งกับมันนากเนาะเออเดี๋ยวผมว่าผมจะจัดการมันตรงนี้หน่อยก็แล้วกัน เพราะผมเก็บอันนี้ก่อนนะครับทุกคนอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำบ้านอยู่ข้างบน
Let's reestablish homeostasis.
เราทำที่พักอยู่ข้างบนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ นี่แหละเซฟจุดเกิดอยู่นี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะจัดการมุมนี้ก่อนกลับบ้านก็แล้วกันนะครับทุกคน ทำการสร้างบ้าน อ่ะ ไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มเซฟจุดเกิดอยู่ตรงนี้โอเค อืม เอาดีเอาดี โอเคได้ชิ้นส่วนมาแล้วนะครับทุกคนเป็นเขี้ยวของมันนะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะทุกคนคุ้มค่ามาก สำรวจกันต่อนะครับทุกคนแล้วก็โซนนี้ยังไปไม่ได้นี่ยังไปไม่ได้เนี่ย โอเคมันกั้นไว้อยู่อาจจะรออนาคตที่เขาอัปเกรดนะอัปเกรดขึ้นมาผมว่าได้เวลากลับบ้านแล้วใช่ปะเพราะว่าเราเนี่ยต้องเอาพวกเบอร์รี่ไปเรียนรู้นะ แล้วก็อัปเกรดอาวุธต่างๆ นี่อะไรลุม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  เอ้
My buggy is not faring well.
ยโดไปดีเฮ้ยโอ้ของเต็มทุกคน โอเคหนุ่มเก็บมา เอ้ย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 เดี๋ยวเราจะเอา เปลือกเบอร์รี่นะครับทุกคนไปทำการวิจัยนะ เฮ้ยทำไมมีเจอแต่ไอ้พวกนี้วะอืมอืมเหมือนว่ามันเนี่ยรู้ว่าเราไม่มีมดใช่ป่ะ เอ้ยโดสุดอะบอกเลยโดสุดอะ เปิดก่อนได้เปรียบน้องเปิดก่อนได้เปรียบมึนเหรอ เราได้เป็นเบอร์รี่มาแล้วนะครับสามารถคับเป็นเบอร์รี่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเกรดของนะครับทุกคน อ๋อเราต้องไปนี่ก่อนเหรอต้องทำการไปตากแห้งใช่ป่ะหรือไปคราฟ เอาละครับสำหรับ Grounded ใน part part นี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ